พี่น้องคลิปนี้ก็พามาเบิ่งงัวงามของแก่นงัวงามเนาะพี่น้องเนาะ งามงามพี่น้อง แม่นี่ สวยมากเลยครับพี่น้อง เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ หลายตัวพูนของแก่นคอกแก่นฟาร์มแก่นงัวโคงาม แก่นงัวงามเนาะพี่น้องเนาะหลายตัวครับมื้อนี้พามาเบิ่งพี่น้อง โอ้นี่ตัวหนึ่งแม่น่ะยังสวยเลยครับ แต่ว่าแม่นี่เด็ดพี่น้องนี่แม่นี่สุดยอดว่ะพี่น้อง แม่นี่งามสวยๆสุดๆครับ แม่นี่สวยสุดๆมากๆเลยครับพี่น้อง งามมากงามมากสวยงาม อันนี้ฟาร์มของแก่นแก่นวัวงามนะพี่น้องเด้อฟาร์มแก่นวัวงามครับผม เป็นของแก่นวัวงาม แม่นั่นสุดยอดเลยพี่น้องเห็นบ่แม่พันธุ์แม่บอกยางสวยเลยครับ สุดยอดครับคุณ ยางงามเลย โอ้แม่ใหญ่เขาเห็นบ่คุณแม่ใหญ่เขา ตัวใหญ่สุด ตัวนี้มีแต่สวยๆพี่น้องเอ้ยงัวงามครับพี่น้อง สวยหลายงามหลายคนมักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ขายเห็นก็อดบ่ได้คนมักงัวพี่น้อง เป็นอยู่ไสถ่ายเบิดเลยเห็นงัวงามอดบ่ได้ตัวพี่น้อง สวยหลายงามหลายครับ งามสุดๆมันมันเขาขั้น <laughs> เขาถูพี่น้อง เขารำคาญเมาเขา <laughs> งามครับงามเนี่ยครับคนมักงัวเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอยู่ไสกระทายเห็นอยู่ไสกระทายแล้วผู้ขาก็ได้ งามหลาย มานี่มาเร็วๆเร็วมามาหนูมา มานี่มามาเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆไม่ไทยในใกล้ๆเร็วๆเร็วๆนี่ เห็นบ่นี่สาวสวยเขานี่ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องตัวนี้ ตัวล่าสุดเขา ตัวหนึ่งทับอยู่ในท้องพี่น้องกำลังท้องอยู่ สองแม่สมังกำลังท้องอยู่ เสียดายลูกตัวผู้ของเขาเขาปล่อยเขาปล่อยไปแล้วเนาะเสียดายเนาะ โอ้ย งามงามพี่น้องอดบ่ได้อดชื่นชมบ่ได้ของเขางัวงามเนาะ งัวงามพามาเบิ่งงัวงามมื้อนี้คนมักงัวพี่น้องเอ้ยผู้ขาเป็นบุญชูฟาร์มมักงัวครับพี่น้อง เห็นอยู่ไสบ่ได้งัวงามๆเนี่ยมักถ่ายเอา เป็นคนมักหลายมักงัวครับ เมื่อนี่แม่บอกสวยนะครับตัวนี้แม่แม่ใหญ่ครับพี่น้องร้อยห้าขึ้นแล้วผมว่าตัวนี้แม่สวย ตัวนี้ตัวนี้สิสวยสุดอยู่ในนี่แหละครับพี่น้องนี่ ไปแล้วตื่นไปแล้วพุ่นมานี่มานี่เร็วเร็วเร็วมามามา บ่ต้องตื่นบ่ต้องตื่นมานี่ลูกมา มานี่เร็วครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อคลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ